ถ้าเราอยากมีแฟนต่างชาติอะ ภาษาค่ะ มีความจำเป็นที่มาดามต้องเรียนรู้ เพราะว่า เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า มันจะเปลี่ยนทุกๆอย่างจากการที่เราเคยมีแฟนเป็นคนไทย เราไม่ต้องพยายามอะไรเยอะ ขนาดไม่ต้องพยายามอะไรเยอะนะ มันก็ต้องใช้แบบสมองคิดเยอะ แต่ทีนี้พอเราเลือกสายฝออะ เราต้องพยายามเรื่องภาษา แต่เอมจะบอกเลยนะว่า คุณจะขอบคุณตัวเองเลย ในการอดทน ในการพัฒนา ไม่งั้นน่ะ จะไม่มีหลายคนนะคะ ที่แบบ happy กับการมีแฟนต่างชาติ คุณจะขอบคุณทุกการลงทุนทุกการเสียสละของตัวเอง ทุกการอดหลับอดนอนเพื่อมาแบบท่องศัพท์เพื่อมาพัฒนาตัวเอง มันประสบความสำเร็จง่ายมากค่ะมาดาม บวกกับการตั้งเป้าหมายอะ สำเร็จ เอมนะ เอมตั้งเป้าหมายคือ เอมชอบผู้ชายที่สูง 175 ขึ้น เอมเขียน master list เลยค่ะ checklist เลยว่าเราชอบอะไร ชอบผู้ชายตาสีฟ้า ชอบผู้ชายผมสีบลอนด์ชอบผู้ชายทำกับข้าวเก่ง ชอบผู้ชายที่แบบ ออกกำลังกายหุ่น firm หุ่นดี เดิมนะ เอมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ทุกคนจะเห็นเอมตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะ เหมือนแบบน้ำหนัก เอ้ย หลายคนจะมาทักช่วงนี้ผอมลงไหมคะ คุณเอมทำอะไรมา มันเป็นผลค่ะ จากการที่เราเขียน master list แบบนี้ แล้วเราเจอผู้ชายแบบนี้ มันก็เลยทำให้เราอะอยากหุ่นดี มันก็เลยทำให้เราใส่ใจตัวเอง โดยการที่เราก็เริ่มออกกำลังกายและใส่ใจตัวเองตามคู่ของเราค่ะ มาดามเห็นไหม ทุกอย่างมันจะเริ่มลงตัวค่ะ การเขียน master list เนี่ย มันเป็นวิธีหนึ่งของ การ ในเรื่องของแรงดึงดูดนะคะ มาดาม เวลาที่เราเขียนเราสั่งจิต เราต้องการอะไรเราโฟกัสอะไรอะค่ะ เราจะได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งมาดามเคลียร์กับตัวเองเลยว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร พอเป้าหมายของคุณนะ คืออะไรมันจะเป็นเรื่องง่ายมาก ใครก็ตามอยู่ที่ไหนทุกทิศทุกทาง ก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ แอปบาดูยังไงถึงเห็นแต่สายฝอคะที่เห็นมีแต่ไทยส่วนมากเลยค่ะ เนาะคือทุกแอปเนาะเอมจะบอกเลยว่ามันจะมีที่ให้เราค้นหาค่ะว่าเราจะเลือกคุยโซนไหน ถ้าเราเลือก โซนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ เราก็จะเจอคนไทย นะคะมาดาม หรือว่าถ้าเราเลือกนี่แหละเอมถึงบอกว่าคุณชอบหนุ่มประเทศอะไรอะ ไปไหว้พระตรีมูรติมาด้วยค่ะ อุ้ยยินดีด้วยค่ะมาดามน้อยคราวที่แล้วเนาะถ้าที่ทุกคนจำได้นะ เอมอะพาพี่เปิ้ลนะคะไปขอพรตอนเที่ยงคืนกับพระตรีมูรตินะคะ หลังจากนั้นน่ะพี่เปิ้ลเนาะ ก็ได้เจอลุง นะคะเจอคู่จากการขอพรของพระตรีมูรติค่ะ ก็ทำให้คือด้วยการที่เราตั้งใจอะเวลาที่จิตเราเป็นสมาธิเนาะ มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จอ่ะเดี๋ยวเอมเอาอันนี้มาบอกทุกคนเลยว่า อันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือหินหยกมงคล เนาะอันนี้คือแล้วแต่ใครจะบูชาหรือไม่บูชาก็แล้วแต่แต่เอมจะบอกก่อนว่า ในหินเนี้ยในช่วงก่อนหน้านี้นะคะที่เอมเคยเอามาแนะนำทุกคนว่า สำหรับใครที่มีความเชื่อ แล้วก็เดินเส้นทางสายฝอเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จสักทีหรืออยากมีแฟนหรืออยากมีคู่ที่เป็นหนุ่มต่างชาตินะคะ เอมก็เลยเอาอันนี้มาแนะนำทุกคนว่า ถ้าสมมุติว่าคุณสนใจเนาะหินนี้นะคะเป็นหินที่ มันใช้เวลาในการสะสมกว่าจะเป็นหินหยกอะค่ะเกือบ200ปีมากกว่า200ปี แล้วทีเนี้ยอันนี้ที่เอมได้มามันจะมีแบบไม่เยอะทุกรอบที่เอมนำมาก็คือจะมีไม่เยอะแบบน้อยมากค่ะ ก็ อันนี้จะผ่านการปลุกเสกนะคะโดยพระธุดงค์ที่เป็นพระป่า ถ้าทุกคนรู้เนาะว่าเอมอยู่นครพนมเนี่ยก็จะอยู่ในดินแดนที่ใกล้ภูลังกาที่จะมีชื่อเสียงในเรื่องของพญานาคค่ะ ทีนี้ก็จะมีมาดามเนี่ยค่ะในกลุ่มเนาะ เขาก็ตอนนั้นนะคะ เขากำลังคุยกับคนหนึ่งอยู่ประมาณสักปีกว่าแล้วแหละ ยังไม่ตัดสินใจ ที่จะตกลงเป็นแฟน ยังไม่ตัดสินใจที่จะคบเลยนะคะ เขาก็ขอพรจากที่เอมแนะนำคุณพินบอกว่าขอพรแล้วได้สมหวังทุกครั้งเลยค่ะแต่จิตใจต้องแน่วแน่ขอบคุณค่ะคุณพิน อันเนี้ย คุณพินแบบสั่งแล้วก็แนะนำเพื่อนขอบคุณคุณพินด้วยนะคะคือเอมจะบอกว่าเวลาที่ขอพรน่ะ เราต้องมีสติ แบบเป็นสำเนียงพูดแล้วก็ขนลุกคือตั้งจิตอธิษฐานเหมือนตอนที่มาดามน้อยอ่ะพูดกับเอมในเรื่องของขอพรพระตรีมูรติเหมือนที่พี่เปิ้ลไปอะค่ะ เวลาที่เราขออะเราต้องตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการนะคะให้จิตเราสงบ แล้วเราอะคือก่อนนอน แค่วันละครั้งนะคะแล้วก็ขอพรในเรื่องนั้นคือจะแม่นที่สุดหลายๆเรื่องเลยแต่ทุกคนจะไปใช้ในเรื่องความรัก แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จเยอะมากแล้วก็ในหลายๆเรื่อง ก็จะมีหลายๆคนนะคะก่อนหน้านี้ที่แบบมารีวิวแต่จริงๆเอมก็จะแบบไม่ได้ค่อยเอามาแบบพูดเยอะมากแต่เอมเห็นสาวๆว่า ใครที่อยากสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วก็ตัวเองมีความเชื่อแบบนี้เอมก็มีความเชื่อแบบนี้ค่ะถึงแม้ว่าเอมจะ มาในแนวที่แบบอยากจะอินเตอร์ค่ะเป็นมาดามเอมก็ยังเชื่อและศรัทธาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนาะ เพราะฉะนั้นในทุกๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องความรักเอมก็จะขอพรบางคนนะคะก็ ประสบความสำเร็จ1วัน2วันอาทิตย์หรือแล้วแต่ค่ะซึ่งก็จะมีทำให้หลายๆคนประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักโดยส่วนใหญ่แล้วแบบเร็วมาก นะคะอันนี้ถ้าใครสนใจจะบูชาก็ inbox ไปแจ้งเอมได้เลยเนาะนะคะอันนี้ก็คือ จากการที่ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์มาก ตรงนี้นะคะเอมเพิ่งนำมาจากวัดที่บนภูเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เอมไม่ได้เอามาแนะนำคือว่า มันหมดแล้วเอมก็แบบไม่ได้บูชามาเพิ่มค่ะเอมก็เลยสั่งมาเอมก็เลยแบบแจ้งมาดามอีกทีนึงเนาะ ข้อที่2นะคะวิธีจะทำให้คุณประสบความสำเร็จคือคุณต้องตัดสินใจ ทุกคนเชื่อไหมว่า มาดามอะ ถ้าคุณอยากมีแฟนฝรั่งจริงๆอะค่ะ คุณต้องบอกกับตัวเองเลยว่าคุณตัดสินใจแล้วว่า คุณจะประสบความสำเร็จในการมีแฟนต่างชาติหินหยกมงคลนะคะบูชาอยู่ที่499นะคะแล้วก็ตอนนี้คือ ในการทำบุญด้วยเอมก็จะไม่ได้คิดค่าส่งอะไรเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเอมนำไปถวายพระด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าแล้วแต่ทุกคนถ้าใครสนใจก็อยากจะเอาไปบูชาแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองก็ inbox มาได้เลยนะคะ คือเอมจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่าหลายๆคนเนาะเข้ามาบอกว่าอยากเดินเส้นทางสายฝอค่ะอยากลองคุยอยากลองคบอยากลองแชท คุณไปดูตัวอย่างคนที่อยากลอง เยอะมาก จะเข้าไปแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จอาจจะได้เดทได้คุยแล้วก็หายไปเพราะว่าเราอยากลองแต่ทีนี้ ในเรื่องของแรงดึงดูดนะคะมันจะมี power คือพลังของการตัดสินใจค่ะมาดาม เวลาที่คุณตัดสินใจทำอะไรแน่วแน่ทำอะไรจริงจังกับตัวเองแล้วคุณจะได้เรื่องนั้น เอมนะเริ่มตัดสินใจในการเดินเส้นทางสายฝออยากจะมีแฟนฝรั่งโดยการที่เอมก็ไม่ได้คุยกับคนไทยเลย ใครจะมาจงมาจีบในลงในร้อย เอมก็ไม่ได้คุยค่ะ เพราะตั้งเป้าหมายคือ อยากมีแฟนต่างชาติ และจะต้องสำเร็จในการมีแฟนต่างชาติ เคยผิดหวังไหม เยอะเหมือนกัน ล้มลุกคลุกคลาน อกหักรักคุดประสบความสำเร็จเศร้า แต่ทุกครั้งมันคือบทเรียนทำให้เราโตขึ้น ต่อให้คุณนะคะ จะเริ่มแชทโดนเทค่ะ โดนดัมค่ะ ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ คุยแล้วเขาก็หาย เรื่องนี้เอมก็เคยเจอ คนก่อนหน้านี้ที่เดินเส้นทางสายฝอก็เคยเจอมาดาม ทุกครั้งอะค่ะ มันคือบททดสอบเราว่า เราจะโอเค กับอันนี้ไหม ถ้าเราแน่เราก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนา แต่ถ้าเราไม่แน่พอ เราไม่เข้มแข็งพอ เราก็ไม่คู่ควรที่จะได้มัน เพราะฉะนั้นบอกกับตัวเองเลยค่ะว่า ตัดสินใจแล้วคุณก็คู่ควรค่ะ กับสิ่งที่คุณเลือก เวลาที่คุณคิดแบบนี้อะค่ะ รอบตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยน พลังงานรอบตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยน ความเชื่อทัศนคติคุณจะเริ่มเปลี่ยน สายฝอผู้ชายดีๆจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ เพราะว่าทัศนคติคุณเริ่มเปลี่ยน กลุ่มเพื่อนคุณก็จะเริ่มเป็นสายฝอ ชีวิตคุณก็จะเริ่มหมุนเป็นวัฏจักรแบบนี้ มันจะเริ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มค่ะ แล้วมันก็จะดึงคุณให้ประสบความสำเร็จ เหมือนกับที่ทุกคนตัดสินใจอะค่ะว่า อุ๊ยอยากมีแฟนฝรั่ง อยากเข้ามา คุณก็เข้ามาเจอในกลุ่มที่มีความสนใจ มีความชอบเฉพาะแบบนี้ แล้วเขาก็จะแชร์เรื่องราว มีอะไรดีๆ เขาก็จะแนะนำคุณ มีต่างชาติอะไรเข้ามา อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ คุณก็จะประสบความสำเร็จ เวลาที่เรามาถูกทาง ถูกเวลานะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะมาดามนะคะ โอเค